มา Carmela Montez หรือเปล่า Montez นะครับนะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไม่มี intro ใดๆนะครับ เราก็มาจับให้ดูเลยนะครับผมเนาะ นะ อันนี้ก็จะเป็นระดับห้านะครับ ระดับสุดท้ายสุดนะครับผมเนาะ เอาละ ทีนี้ก่อนที่เราจะจับเนี่ย ผมแนะนำ perk นะครับ perk นี้ครับ Never Without One นะครับ กับ Cold Blood นะครับนะสอง perk นี้ ยิงแล้วเลือดเพิ่มนะครับ อันนี้นะ Cold Blood แล้วก็ Never อ่า Never Without One ก็คือว่าถ้าใส่หมวกเนี่ย มันจะ damage มันจะลดลงนะครับ มันจะเห็นได้ชัดเจนนะ เวลาเราไล่จับ bounty นะครับผมเนาะ ถ้าไปอยู่ใน Open World แบบออนไลน์ปกติเนี่ย มันจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับนะ ปืนก็แนะนำเป็นปืนอ่า pistol หนึ่งอัน แล้วก็ revolver หนึ่งอันนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าก่อนอื่นเราถ้าเราเกิดเราก็วิ่งอ้อมมาบ้านเช็คบ้านหลังนี้ก่อนนะครับนะ เช็คบ้านหลังนี้ก่อนเลยนะครับผม เนาะเอาละปีนเข้าไป แต่เราฆ่าตัวนี้ก่อนนะครับ อ่านี่ไป อุ๊ย ยังไม่รู้ปั๊บอ่าเรียบร้อย ถือลูกซองกระโดดเข้าไปครับ อืม ยังไม่รู้โป้งเรียบร้อยหัวเละ อ้าวปืนลูกซองหมดครับ ไอ้นี่ยังไม่ตายอ่าตายละ อ่าสมมุติว่ามันไม่อยู่บนนี้นะครับนะก็ให้เรา ดูแถวนี้ ว่ามันมีรถม้าไหมเนี่ยตรงนี้ เล็งอยู่ ถ้ามันไม่มีรถม้าที่ติดปืนเราก็เดินออกไปข้างนอกเลยครับเนาะให้ไวนะครับนะกระโดดออกหน้าต่างนี้อืม ระวัง minigun นะเราอ้อมไปไกลๆอีกนิดนึงนะครับผมเนาะ นี่ไง minigun เนี่ยตัวนี้ ยิงไป นะครับจะลืมทรัพยากรนะครับที่เราเก็บมาใช้ให้คุ้มอ่ามันเกิดละมันอยู่ในรถม้านี้นะครับ วิธีการเนี่ยเอารถเอาตัวมันออกจากรถม้าเนี่ยก็คือให้เรายิง ยิงใส่เอ้ยยิงใส่ตัวมันนะครับบนรถม้านะ อ่าใช้ใช้ปืนไหนก็ได้นะครับอ่ะ พอให้ยิงโดนก็พอ เนี่ยมันอยู่บนนี้ให้เรายิงตรงหัวปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บน่ะยิงไม่โดนอ่านี่โดนละถ้ามันขึ้นแดงก็ยิง อ่าโอเคยังไม่ออกมาใช่ไหมครับยิงอีก ปั๊บ ออกมาเนี่ยปั๊บ อ่ายังครับ อ่า I kill you ยังยังโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวยิงลูกสมุยมันก่อน อ้าวมันวิ่งออกมาแล้วเนี่ยมาแล้วครับทีนี้เราก็เรียกม้าวิ่งเลย โอ้ย เราเราก็ใกล้ตายแล้วเหมือนกันครับ อ่ะดื่มดื่มทุกอย่างครับที่เรามีเนาะของพวกนี้ไปหาเก็บใน Open World ได้นะครับ ม้าเราวิ่งมาแล้วมันมันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้วม้ามานะครับผม อย่าให้มันน็อกน็อกนะครับนะอย่าให้มันน็อกสลบนะไม่งั้นเราจะไม่ได้เงินเท่ากับว่าไอ้ถ้าน็อกหรือสลบแล้วเราเอาไปส่งไอ้ที่อ่า jail เนี่ยหรือว่าไปส่งที่คุกเนี่ยมันจะขึ้นอีก cutscene ว่าเราโยนออกเนี่ยแปลว่าเออผิดละนะครับเราจะได้เท่ากับว่ามันมันเป็นคนตายนะครับมันเป็นจับตายเราต้องจับเป็นนะครับนะเอาละนี่เริ่มละเริ่มละมันอยู่นี่อ่าเรียบร้อยโดนอืมจับครับทีนี้
¡Suéltame, imbécil!
เอาไปเร็วมา
You will regret this. You will regret touching me.
You will regret touching me นะเออคุณจะเสียใจถ้าคุณจับตัวฉันนะเลยนะครับผมชิวๆนะ
Don't give them any.
เอาละทีนี้ครับใช้ยาม้านะเฮ้ยยาใช้ยาของไอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเพิ่มแรงม้านะครับเนี่ยตัว
You are making a mistake, bounty hunter.
นี้ เอาละทีนี้
You are making the worst mistake of your life taking me in.
มี เขาเรียกว่าวัยรุ่นตามมา ครับ รถซิ่งเลยตอนนี้
Think I don't have your men?
สี่ แรงม้าครับตอนนี้
You think they will not come find me?
มาละสี่ แรงม้าวิ่งตามมาละอุ้ยเคียแมนด้วย
Think they will not take
ใช้เดดไอไหมยิงไป
hands
โอ้
I up like a pig?
เอาไอ้ตัวนี้
You think those things?
ยิงหัวม้าเอ
You may as well be dead already.
อบายบายยิงหัวม้าเอา
And I am wasting my time talking to you. Listen to me.
โอ้โหวัยรุ่นสี่ แรงม้าครับวิ่งตามมาแล้ว
I know many some here, more in Mexico.
พูดเยอะจังเลย ตบตบปากมาทีครับกดตัว F ปั๊บอือ
No puede ser.
มามายิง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 ม้าเอาม้าตกครับเอาละอย่าใช้ทางลัดเนาะไปตามถนนเลยครับจริงๆเลี้ยวขวาออกนี่ได้นะแต่ผมมองดูว่ามันเขาเรียกว่ามันไม่คุ้มนะครับนะจริงๆนะไม่คุ้มนะครับมา
Cobarde.
ทางนี้เลยนะครับนะใช้ทางนี้เอาเอาละที่เหลือก็อยู่ที่วิ่งนะครับอยู่ที่วิ่งม้าเท่านั้นเนาะคือจะเล่นภารกิจเนี่ยมันต้องมีม้าแรงๆหน่อยนะครับผมเนาะเอ้ยม้าเอ่อเวลดีๆหน่อยนะครับนะเวลสี่มาเวลสี่มาใช้นะครับเอาละมันมาละเดี๋ยวมันมาละเอาใช้ยาม้าต่อครับขีดสองปั๊บอืม
Sentirás cuando me suelte.
เอาละหมาเราแรงเริ่มตกแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ เอาเหี้ยมาละสปาว สตูสปาวมาละ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปยิงครับโฟกัสก่อนตอนนี้โฟกัสก่อน นะครับผม อ่าถ้ามาถึงตรงโค้งนี้แล้วผ่านโค้งนี้ได้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ศัตรูก็ไม่เกิดละนะครับนะทีนี้เราก็ไปส่งที่เจล อืมยาม้านี่ผมผสมเอานะครับนะผสมเอาคราฟเอานะ เบาๆวันนี้ อุ๊บกระโดดข้ามอืมภารกิจนี้ถือว่าเรียบร้อยนะครับนะ มันได้เงินค่อนข้างเยอะนะจริงๆถ้ามันคูณยิ่งคูณอีกยิ่งได้เยอะนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าได้เท่าไหร่เนาะ
There,
อ่า
good old-fashioned blood money.
แต่ถ้า ขึ้น cutscene อย่างนี้ว่าเราโยนลงไปในคุกเราโยนลงไปในห้องขังเนี่ยแปลว่าเราจะได้เงินแบบ จับเป็นแต่ถ้ามันน็อกถ้าสมมุติว่ามันน็อกหรือว่าเราโยนไปเนี่ย มันจะถือว่าไอ ตัวที่เราไอจับเนี่ยก็คือมันมันตายไปแล้วนะครับผมเนาะ อืม นะได้เงินเยอะหรือว่าได้เงินน้อยขึ้นอยู่กับ cutscene นะครับนะ cutscene ฉากฉากอืม result นะครับนะ อ้าวมาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับนะ กด alternate เช็คเลย หกสิบห้านะครับอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะมันไม่มันไม่ได้ขูดนะครับนะ โอเคก็ไว้รอบหน้าแล้วกันนะกับภารกิจอีกภารกิจนะครับนะแล้วก็เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ